จะมาเป็น EP 2สำหรับการเดินบนทุ่งหญ้า
อืม อืม
ทุ่งหญ้าหมายถึงนาข้าวนะครับโอเค
หมายถึงทุ่งนา
ทุ่งนานะครับ
อืม นี่คือทุ่งนา
ทุ่งนาแต่
นี่คือถนน <chuckles>
อาจจะไม่มีใครได้ยินนะครับ <laughs> ตอนนี้อาจจะไม่มีใครได้ยินเพราะว่า ผู้ติดตามยังตอนนี้คนดูยัง0คนอยู่ช่างของมัน
ไปเดินก่อนเดี๋ยวคนผู้ชมก็มาเองแหละ เราก็มีหน้าที่ต้องเสนอ คอนเทนต์ต่อไป ต่อให้จะมีผู้ชมหรือไม่ก็ตามนะครับ เชิญผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามานะครับ เดี๋ยวตากล้องจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วน Marwin จะอยู่ฝั่งโน้น
ให้คนมาแจ้งเตือนด้วยนะ
ครับ เดินฝั่งโน้นสิครับ เราจะได้ภาพสวยๆ เพราะถ้าก็เดินฝั่งนี้ ภาพมันก็จะไม่สวย ไม่เห็นการเดิน เดินคนละฝั่งลูก ถ้าเดินใกล้ปั๊บกล้องมันก็จะเห็นตัวเราใหญ่ๆ ใช่ไหม เต็มจอเลย ไปเดิน เชื่อฟัง ตอนนี้เราเดินทุ่งนาแถวไหนครับ แถวไหนว่ามาเลย
แถวไหนล่ะ
แถวบ้านอะไร
ลืมแจ้งเตือน
ยังไม่มีมาครับ เชิญท่านผู้ชมนะฮะ นี่คืออะไรดอกอะไร มีมอเตอร์ไซค์มาครับ หลบมอเตอร์ไซค์นะ ไปเดินไปข้างหน้า
ดูก่อน โอเคค่ะเห็นบรรยากาศ
ไป
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับผม ช่างหัวมัน
ไป
โอเคเดี๋ยวผมแชร์ไลฟ์ก่อน
แชร์ไปที่
ไลฟ์
ไป
โคตรเยอะเลย ไม่มีคนบอก
ไป หมดแล้วรถ
ดูหน่อย โอเคไปต่อได้ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับมันจะมีความหมายสำหรับผมมากเลยนะครับ <laughs> กดติดตามด้วยนะครับ
ติดตามช่องนี้เหรอ
ใช่ครับกดติดตามมันมีความหมายสำหรับผมมากเลยมุ่งสู่500 ซับด้วยกันนะครับผม
ไปเดินไป
<laughs> ไม่ใช่ ที่เราแชร์มาในกลุ่มครอบครัวเนี่ยไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ครอบครัวผมอะไม่ใช่ว่าครอบครัวผมดูใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แหละ แล้วก็มีหน้าที่ต้องนำเสนอ ให้ทุกคนได้เห็น ทางเดินใช่ไหม การออกกำลังกายแต่ช่วงนี้ครับ เป็น นะครับเดิน เป็น
ตัวเก่าจาก EP ที่แล้ว
ยังเห็น กระป๋องเบียร์ยังไม่มีใครเก็บเลยเดี๋ยวขากลับเราค่อยเก็บนะครับอันนี้เป็นท้องทุ่งนานะครับริมทาง นะครับพา Marwin มาเดินนะครับอะไร
งู
โอ้เจองูด้วย ไหนงูไหนเจอไหมมันวิ่งหายไปในป่าแล้วใช่ไหม
โอเคนะครับสวัสดีครับโอเคผมมีใช่ไหม
โอ้งูตายมันเสียชีวิตแล้ว
เฮ้ยกลัวเลย
ไหนมันตายตั้งนานแล้ว
โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับมันจะเป็นอะไรดีมันจะมีความหมายสำหรับผมมากเลยนะครับ
อันนี้คือเราเดินมาทุ่งนาเจองูน่าจะเป็น งูปลานะครับเสียชีวิตแล้วน่าจะเกิดจากการ โดนงูรถเหยียบหรือเปล่าไปเดินต่อไป
โอเคครับสวัสดีครับโปรดติดตามด้วยนะครับเพราะมันจะมีความหมายสำหรับผมมากเลยนะครับผู้สู่500 ซับด้วยกันนะครับลูกพ่อ
ครั้งที่สองเอาเดินไปสิจะถ่าย
ดูก่อน โอเคนะครับ ไปเลย
กหนูก็ไปข้างหน้าสิครับ หนูจะมา ลุยกับช่างกล้องได้ยังไงไป ไหนมีอะไรน่าสนใจอีกนอกจากงูไอ้เขาเรียกว่าซากงูที่เสียชีวิตเดินไปข้างหน้าอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รู้ สำรวจตรวจสอบดูสิ อันนี้ก็ยังเป็นทุ่งนาทุ่งข้าวนะครับ ไป นี่นะครับ ข้างหน้าก็ยังเป็นธงทิวนะครับ สำหรับงานกฐินไหม
ใช่ อย่าลืมกดติดตาม กดติดตาม
แล้วจะวนมาหากล้องทำไมเดินไป
เดี๋ยวจะไม่คนดูเท่าไหร่
ก็มันเป็นธรรมชาติไม่ต้อง กังวลเราไม่ต้องกังวลเรื่องคนดู เรามีหน้าที่ต้องนำเสนอ ให้คนดูได้เห็นว่าทำไมเขาต้องมาดูเรานะครับสำหรับท่านผู้ชมทั้ง3คนนะครับ คุณพรนิพานะครับเคแน่ พรนิพาเคคือพรนิพาคำเนตรแน่ๆเลยนะครับ พรนิพาเคส่งปรบมือมาแล้ว
แม่ใช่ไหม
แม่นั่นแหละไป
เจองูด้วย
ไปแล้วแม่เห็นเองแหละ
สร้างงู
ไป
สวัสดีครับ6คนที่อีก6คนนะครับสวัสดีครับ
ไหว้สวยๆไหว้สวยรวย
สวัสดีครับผมชอบมีทวีต้อง5แปด ถ้าเข้ามาแล้วกดติดตามด้วยนะครับมันจะมีความหมายสำหรับผมมากเลยครับผมกราบเลย
ครับเดินต่อไป
เดินตะกล้องเดินไปก่อนเลย
เดินตากล้องแล้วตากล้องจะเห็นอะไรล่ะถ้าไม่เห็น Marwin จะเห็น ธรรมชาติใช่ไหม มีต้นไม้ แสงสีโอ้ แสงสัตว์ส่องโอ้มีนกอยู่ไกลๆนกกระสา
โอเคคนใหม่มาแล้ว
บินมากินไก่
โอเคครับสวัสดีครับผม คนเดิม
ยัง
นะครับวันนี้เราจะมา วิ่งกันนะครับกดติดตามด้วยนะครับมันจะมีความหมายสำหรับผมมากเลยนะครับมุ่งสู่500 ซับด้วยกันนะครับ
มีความหมายก็มีความหมาย เรามาเดินชมบรรยากาศนะครับกับท่านผู้ชมทั้ง3ท่านนะครับ เขามุ่งหน้าไปทางไหนอ่ะบ้านหนองเหล็กเหรอ วัดบ้านหนองเหล็กนะฮะตำบล ตาเกียรติ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
เหมือนเดิมนะครับเราต้องรีวิวตรงนี้ด้วย
ธง
ตรงอะไร
อันนี้ธงธรรมจักรครับ22ซี่ใช่ไหม นะครับเป็นความหมาย ในทางธรรม สองข้างทางยังมีข้าว
โอเคนะครับว่าคนที่เหลือ
สวยเชียว
ครั้งที่3นะครับ นี่ครั้งที่4นะครับสวัสดีครับผมมี258ครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับมันจะมีความหมายสำหรับผมมากเลยนะครับ มุ่งไปสู่500 sub ด้วยกันนะครับผมไหวเลย
ครับก็ครับไป เดินต่อเห็นไหม ยายกลับจากวัดแล้วนะ ทางเดินนี้ก็เป็นทางมุ่งหน้าไปสู่วัดนะครับ วันพระ นะครับก็จะมีคนไปทำบุญนะครับที่วัด บ้านหนองเหล็กนะครับก็ใช้เส้นทางนี้ ส่วนใหญ่ใช้จักรยานแล้ว และมอเตอร์ไซค์นะครับ เห็นวิวไหมครับ360องศา
โอ้ยพ่ออย่าหมุน ลงมาสิ
หมุนให้ท่านผู้ชมดูไง
นี่ออกไป
นิ่งๆอย่าจับสิลูก มันจะได้ไม่ผู้ชมเขาจะได้ไม่ เขาเรียกไม่ปวดตา นะครับ เหมือนเรา เดินตาม ถนนนะครับ เหมือน FC ของ หลายๆท่านนะครับเวลาดูก็อยากดูภาพที่สบายตา นะครับดูภาพสวยๆงามๆ
โอเคคนใหม่มาแล้ว
คนใหม่
สวัสดีครับผมช่องมีพีวี258นะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่ามันจะสำคัญกับผมมากเลยนะครับผู้สู่500 sub ด้วยกันนะครับผมครับครั้งที่5
ครั้งที่5 Marwin อ้อนแฟนใช่ไหม เหมือนเพลงของสายันอ้อนแฟนไหม อันนี้ถนนสร้างมาประมาณปีเศษๆนะครับ ก็สภาพยังโอเคอยู่ก็จะมี
ถ้าถึงเสาร์นั้นเราจะวนกลับแล้วนะ
สภาพ ได้ครับ อาจจะผุกร่อนไปบ้างแต่ก็ยังสภาพยังใช้ได้ ตอนเช้าๆวิ่งออกกำลังกายก็ดีครับระยะห่าง วิ่งไปกลับ ก็2กิโลนะครับเพราะว่าถนนประมาณกิโลหนึ่งจาก เส้นทาง226มุ่งหน้าวัดบ้านหนองเหล็กระยะห่างประมาณกิโลวิ่งไปกลับก็จะได้2กิโลพอดิบพอดีครับ ถ้าตอนเช้าวิ่งสัก5รอบก็จะได้ประมาณ10กิโลครับ ช่วงด้านหลังทางเชื่อมต่อระหว่างบ้านหนองเหล็ก กับบ้านหนองหมักแซวก็จะมีต้นไม้เยอะหน่อยฮะ ก็ดีทีเดียวสวยงาม อ่ะ พี่ Marwin เราจะ ตอนนี้เราไลฟ์มาได้9นาที14วิ
โอเคได้เวลาตีรถตีสับขากลับ
เราจะ สับขากลับใช่ไหม
สับขากลับ
ไปถึงต้นเสาไฟฟ้าต้นนั้นดีกว่าครับเราจะให้ผู้ชมดู
มานี่ สับลงหน่อย สับลง
เราจะให้ท่านผู้ชมดูดอกหญ้า
เราดีรถก่อนดีรถก่อน ดีรถก่อน หลักเกณฑ์ชุมชนบริ โอเคนะครับโหลดรถเสร็จแล้ว
เราลงไปแล้ว เราจะเลี้ยวตรงนี้นะ เราก็จะให้ชมดอกหญ้าข้างทางนะครับ สวยๆเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ ดอกหญ้าเป็นทุ่งนาแล้วก็มีดอกหญ้าสีสวยนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้ชมอย่างใกล้ชิดนะครับ
โอเคนะครับ spoil
ดูนะครับหญ้าดอกหญ้าสวย
spoil ไว้ก่อนนะครับ
โอเค เดี๋ยวเรา
ไลฟ์สดหน้าจะเป็นไลฟ์สดเกี่ยวกับเจ้าหมาตัวใหม่นะครับ
ครับ spoil นะ โอเค งั้นลาท่านผู้ชมตรงนี้นะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ